สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา
1 ทุ่ม
เราก็กำลังเตรียมตัวนะคะที่จะไป
สนามบินสุวรรณภูมิ
นะคะ เราก็อยู่ที่
สนามบินดูไบ
นี่นะคะเพราะว่า เราก็กำลังจะเดินไป ต่อเครื่องอีกหนึ่งรอบนะคะ ตามนี้เลย บ๊ายบาย
Bom dia, senhoras e senhores passageiros. Sejam bem-vindos a bordo deste voo com destino a Lisboa. Gostaríamos ainda de dar as boas-vindas aos nossos membros Skywards. Caso necessitem de algum tipo de assistência, por favor não hesitem em contactar um membro da tripulação de cabine.
นี่นะคะ เราก็ต่อเครื่องแล้วนะคะกำลังจะไป ลิสบอน นะคะ เดี๋ยวเจอกัน นะคะเราก็ถึง
A very good afternoon to you and welcome to Lisbon.
ลิสบอนแล้ว เย้ เฮ้ย ไอ้ฟ้า ฮะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ โปรตุเกสแล้วนะคะ เย่เย่เย่กลับบ้านกัน
เมื่อกี้นั่งอยู่บนรถแล้วแบบบอกคนเนี้ยว่าถึงแล้วปะกลับกัน
เออเมื่อกูพูดแบบว่าเลย อ้าวไฮ
Can you like are you drop it to me that
ได้
one?
Yeah, ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ มาถึง อาคารพิธีเปิดแล้วนะคะ เสียงไม่มีแล้วด้วย ด้านหลังนั่น
Next one. One, two, three.
ไม่ไหวแล
ตอน้นี้นะคะเราก็
ว
มาอยู่ที่ แคมป์ของเราแล้วนะคะ
แคมป์
แล้วก็ ไม่มีเสียงแล้ว ไม่มี
ซาร่า บอกว่า4 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วข้าวยังไม่ทันเสร็จเลย
อันนี้ก็จะเป็นเช้าวันที่2แล้วนะคะ
Hi.
Say hi in Thai สวัสดีค่ะ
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 เอ้ย so cute. Bye.
Bye. สวัสดี You say สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
Did I say it right?
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังออกไปทำกิจกรรมนะคะ เป็นไปทาสี โบสถ์
โดนอะไรต่อยมันตลกมาก
นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป เดี๋ยวไปเจอกัน นี่นะคะ เราก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ไปกันต่อ let's go.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 3 นะคะของการอยู่แคมป์ในพาร์ทนะคะ วันนี้ก็จะได้ไปเที่ยวในเมืองนะคะ หลังจากที่เราอยู่ลิสบอนมา 2 วันเต็มๆ วันนี้ก็เลย ชานเมืองลิสบอนนะคะ เราก็เลยจะได้ไปเที่ยวโอบิดุสวันนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะพาเราไปทำอะไรไปเที่ยวแบบไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังเดินไปอยู่ นะคะ เดี๋ยว ไปรอชมกัน บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราก็เดินมา 4.2 กิโลแล้วนะคะ เพื่อเดินมาขึ้น ฝั่งนี้
เพื่อน bye bye เมื่อกี้
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถไฟแล้วนะคะ เพื่อจะไป ยังเมืองโอบิดุสนะคะ เดี๋ยวไปรอดูกันว่าเราจะไปทำอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอะไร รอดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาหลังจากเราลงรถไฟขึ้นรถบัสแล้วก็มาดินเนอร์ปาร์ตี้กันนะคะ น่าจะเป็น กับ คนในชุมชน ซึ่งเราสองคนก็
happy มากเลยค่ะ
แค่เราอยู่ ตอนนี้นะคะเราก็มาปาร์ตี้นะคะที่บ้านของใครสักคนหนึ่งแล้วก็เราจะทำการ บริการชุมชนนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะได้รับประทานอาหารเป็นการแลกกันนะคะ ก็ ไปดูบรรยากาศภายในกันดีกว่าไปกันเลย Let's go ตอนนี้นะคะเป็นเวลา
ตี 1นะ
ยังเดินอยู่เลยค่ะ เดินอยู่เลย walk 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 Oh my god ไม่ไหวแล้ว
ขาหาย ขาหายแล้ว
เดินมา 12 กิโลแล้ววันนี้ รายงานสดจากพาร์ท
096ค่ะ สดเกิน
Morning นะคะทุกคนเช้าวันที่ 28 นะคะ นี่เราก็เดินตั้งแต่เช้า อีกแล้วนะคะ น่าจะเดินไปขึ้นรถไฟนะคะ เพื่อที่จะไปทะเล ก็เดี๋ยว ตัดภาพไปดูตอนไปทะเลก็ได้นะคะ ไปกัน
กูไม่มีอารมณ์แต่ง
นี่นะคะ เราก็ถึงที่ทะเลกันแล้ว ต้นค่ะตอนนี้เราก็ อยู่ที่ทะเลนะคะ ตั้งแต่ เช้านะคะ จนตอนนี้เป็นเวลาจะบ่าย 3แล้ว เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เขาลงไปเล่นเซิร์ฟกันนะคะ เราก็ ไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่า บอกว่าเราประจำเดือนมา มันหนาวมากทุกคนมันแบบ โอ้ so cool
เรา
ค่ะ part นี้ก็เป็น part ที่
เดินเก่งที่สุดในรอบปี
เดินเก่งมากนะคะ เดินอีกแล้ว ขึ้นจากทะเลก็เดินอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็เดินมา3ลูกเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่เชื่อนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราเดินมา ย่า
ไม่อยาก
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางนะคะกลับมาถึงที่เต็นท์แล้วนะคะ หลังจากที่เราออกไป ทำกิจกรรมด้านนอกมา แล้วก็มีไปเล่นเซิร์ฟนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เล่น แล้วก็มี เล่นกิจกรรมเกมก็คือการที่เขาให้ภาพมาแล้วเราก็ไปตามหาสถานที่ต่างๆให้ตรงกับรูปภาพแล้วก็ถ่ายรูปเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ ก็ตอนนี้เขาก็กำลังช่วยกันประกอบอาหารนะคะ ซึ่งวันนี้ part วันนี้ก็จะเป็น part ทีมปุ้มปุ้ยนะคะ เป็นคนทำอาหาร ทีมเราก็จะเป็นคนรอกินนะคะ เดี๋ยวไปดูปุ้มปุ้ยทำอาหารดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
เดินสั่งคนอื่นไปทั่วเลย แต่ว่าตัวเองไม่ทำอะไรทั้งนั้น ก็เลยงงว่า ทำอะไร จะกินแกงอะไรยังไม่รู้เลย
วันนี้วันสุดท้ายก่อนจะไป main camp นะคะ ก็ยังคง
เดิน คิดว่าจะไม่ได้เดินแล้วอุตส่าห์เปื่อยมาทั้งวัน
แล้วเดินแบบ
ไม่ได้ดีใจนะ
อากาศร้อนๆนะคะทุกคน
Go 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 go.
เราก็เดินในป่านะคะ ของจริงของแท้ค่ะ ลูกเสือป่า
เสือป่านะคะ สั่งได้นะคะเรือที่ยังผลิตอยู่ค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ได้นะ
ขณะนี้นะคะก็เหมือนปาร์ตี้ย่อมย่อมบ้านเรานะคะ วันนี้มีหมูย่าง ที่เหลือน้ำจิ้มแจ่วเลย นี่ คนโปรตุเกสน่ารักมาก นะคะ อยู่ไทยนะคะก็เป็นเช้าวันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะได้อยู่ใน part ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปแคมป์หลักนะคะ ทุกคนวันนี้ก็กำลังเตรียมเก็บเต็นท์กันอยู่นะคะ ขณะนี้นะคะพวกเราสองคนก็เอาขึ้นหลังแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปขึ้นรถบัสแล้วก็ไปเจอทุกคนนะคะที่
แคมป์ใหญ่ main camp ค่ะ
main camp ของเรานะคะ เรามีเมนู
มีโคราชเท่านั้น
เรามีผัดหมี่โคราชรออยู่นะคะ เดี๋ยว ว้าว let's go bye ตอนนี้นะคะเราก็ถึง main camp แล้ว นี่ เราเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ก็มีเพื่อนๆนะคะ รอที่ main camp อยู่นะคะ จะเป็น part ของพี่แพน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันนะคะ นะคะค่ะถึงแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็กำลังสแกนบัตรเข้างานนะคะ
I hope you enjoy every second. Take it all in.
ตอนนี้นะคะก็เป็นเช้าวันที่2นะคะใน main camp นะคะ นี้เนี่ยเราก็จะไปแคมป์หลักคนไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะออกไปทำกิจกรรมต่างๆของพวกเขากันนะคะ คนไทย
ทำอะไร
อทแผนกบัญชี
เด้นี่นะคะ
อะไรอู้ดำ
เอาพูด พูดหน่อย มีอะไรจะพูดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากค่ายนะคะมาเข้ามา เพื่อที่จะมา
ไปตัดหญ้า
เดินชมเมืองนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะ ล่องเรือนะคะทุกคน ตึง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 ตึ
เราอยู่พัทยาเอ้ยเราอยู่โปรตุเกส
ง
วันนี้นักท่องเที่ยวที่บ้านเราเยอะมาก
อยู่แม่น้ำอยุธยา
กูเก่ง
ทำอะไรคะ แต่งตัวค่ะ เล่นเหมือนเล่นตุ๊กตา
เอาดิ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในงาน เมนแคมป์ปาร์ตี้นะคะ วันนี้เรามาเชียร์คนไทยด้วยแพรวาขึ้นแสดงวัฒนธรรมไทยนะคะ
อร่อย อิ่มแล้ว
ชุดแสดงมาด้วย นะมีชุดแสดงใส่กระเป๋ามา เสื้อกันหนาว นะครับ
เราอยู่จนจะกลับแล้วนะคะ เราเพิ่งเจอบัดดี้
คนไทยเต้นได้ทุกเพลงใช่ไหม
ตอนนี้นะคะเราก็มา เอากับข้าวกินนะคะ มา โอหาร นะคะ เรากำลัง เดินชมเมืองนะคะไปพิธีปิดนะคะ เฮ้ย
อีกแล้วเดินอีกแล้ว
<laughs> เดินทุกวันเลย ค่ะเราก็เดินทางมาถึงที่ที่ปิดร้านสุดท้ายของพวกเราแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ ปอโต้นะคะ เพื่อจะทำพิธีปิดนะคะทุกคน พี่โรนัลโด
Yeah.
มะเหมียว จ๋า
Very, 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 very.
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงแรมเรียบร้อยนะคะ หลังจากกลับมาจากพิธีปิดนะคะที่ปอร์โตนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยเตรียมตัวนอนนะคะพรุ่งนี้ก็ จะต้องตื่นเช้าไปกินอาหารเช้านะคะที่ด้านล่างโรงแรมแล้วก็ เก็บกระเป๋าเก็บสัมภาระนะคะที่จะไปสนามบิน ลิสบอนบินไปดูไบและดูไบไปกรุงเทพนะคะเราก็จะถึง เมืองไทยแล้วนะคะ ก็เป็น ประสบการณ์ใหม่ๆที่ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับหนูมากๆ แล้วก็เป็นการมาเที่ยวยุโรปครั้งแรก ได้ทั้งมิตรภาพได้ทั้ง ทักษะชีวิตอะไรหลาย ๆ อย่างเลยได้เพื่อนด้วยนะคะ ก็ มันดีจริง ๆ เดี๋ยวไปดูวันพรุ่งนี้ดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่มาซื้อของฝากนะคะ พร้อมที่จะเตรียมตัวกลับไทยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราได้อยู่ลิสบอนแล้วนะคะ ก็ กำลังยืนรอรถกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่ง ไปสนามบินแล้วเดี๋ยวเราไปรอดูกัน
المستقيم تماما. ننصحكم أيضا بعدم خلع الحذاء عند الإقلاع والهبوط.
ค่ะเราก็ถึง เมืองไทยแล้วนะคะทุกคน มีเด็กจะร้องไห้
แม่เปิดออกมากินลูกก้อนยังอยู่ไม่ใช่